ชัยภูมิมีรถยนต์แล่นผ่าน
จังหวัดชัยภูมิตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ด้วยพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางกิโลเมตร ดินแดนแห่งเจ้าพ่อพระยาแล เมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และธรรมชาติที่งดงาม ตั้งแต่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว ทุ่งกระมัง ทุ่งดอกกระเจียวสีชมพูที่บานสะพรั่ง และน้ำตกตาดโตนอันยิ่งใหญ่ แต่เบื้องหลังความงดงามนี้ยังมีเรื่องราวของขบวนองค์กรชุมชน ที่มุ่งเน้นการพัฒนาและพึ่งพาตนเอง เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชนกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคนในพื้นที่ ขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดชัยภูมิ ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยมีเป้าหมายหลักในการแก้ไขปัญหาความยากจน และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนท้องถิ่น ผ่านการจัดตั้งสภาองค์กรชุมชน และการสร้างกลไกการทำงานร่วมกันในระดับอำเภอและตำบล ขบวนองค์กรชุมชนไม่ได้เป็นเพียงแค่การรวมตัวของภาคประชาชน แต่คือกลไกที่มีเป้าหมายชัดเจน ในการสร้างสรรค์สังคมที่มีความสุข ผ่านยุทธศาสตร์สี่ด้าน หนึ่ง พัฒนาแกนนำและศักยภาพคนในขบวน เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนการพัฒนาที่พึ่งพาตนเองได้ สอง บูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาสังคม โดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง สาม พัฒนาระบบฐานข้อมูลและสารสนเทศ เพื่อการจัดการความรู้และการสื่อสารกับสาธารณะ สี่ พัฒนาคุณภาพชีวิตและความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ผ่านโครงการบ้านพอเพียงและสวัสดิการชุมชน หนึ่งในกลไกสำคัญของขบวนองค์กรชุมชนคือ สภาองค์กรชุมชน ซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการประสานงานระหว่างชุมชน หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ขบวนองค์กรชุมชนชัยภูมิ เชื่อว่าการพัฒนาไม่ได้เกิดจากบนลงล่าง แต่ต้องเกิดจากฐานราก ประชาชนต้องมีส่วนร่วม ต้องสามารถกำหนดทิศทางของชีวิตตนเอง และที่สำคัญคือ ทุกภาคส่วนต้องเดินไปด้วยกัน ขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดชัยภูมิ ได้สร้างผลงานที่เป็นรูปธรรม ทั้งในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต การส่งเสริมอาชีพ และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่ว่า สร้างสรรค์สังคมให้มีความสุข ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาคี และพัฒนาชุมชนให้มั่นคงอย่างยั่งยืน
ใจบ่ที่เพิ่นลงมาซอย
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจมาก
แต่ก่อนเป็นความเป็นอยู่จังเป็นจังไดลำบากบ่
นะ
แต่ก่อนความเป็นอยู่ลำบากบ่
โอ้ยลำบาก หลบตะล้มหลบตะอันฝนอยู่นี่แหละ
อืม
น้ำไหลลอดตารางหมดเลย
น้ำไหลลอดตาราง
จ้าน้ำไหลมาตะทางเป็นลอดตารางหมดเลยนะ
อืม อืม
ขอบคุณหลายๆแต่เราขอบคุณ
สิเราเออ ครับก็เลยว่าเอ่อว่ามาเห็นก็เลยว่า เออมันอาจจะมีโอกาสในการช่วยกัน เพราะว่าเรื่องนี้ คนในพื้นที่ต้องลุกขึ้นมาช่วยกันพวกผมอยู่ข้างถึง
ดีใจค่ะ
ดีใจอืม เป็นจังไดครับ สภาพบ้าน
เป็นอันไม่อันนั่นซื่อๆนี่แหละจากกับผ้า เปียดผ้ากั้นไว้ซื่อๆแล้วก็สังกะสีขาดขาดเกิดเกิดเนี่ยกั้นไว้เพราะอันมันประสาทหลาย
แต่เราเรามีการมีกองทุนอหย่างที่เขาเขามาซอยเหลือนี่รู้สึกว่าดีขึ้นบ่
จ้าดีขึ้นหลายจ้ะ
อืมดีใจบ่ครับ
รู้สึกว่าปลอดภัยหลาย
ปลอดภัย
ทางออกทางเขารถไปรถมาก็อยู่กับหลานสองคน
อืม
ขอบคุณหลายๆครับทุกส่วนทุกภาคส่วนครับขอบคุณหลายๆครับ
ใจบ่ที่ทาง กองทุนเขามาซอยเหลือในครั้งนี้ ซ่อมซ่อมแซมบ้านน่ะ ดีใจเป็นจังไดพ่อดีใจบ่ อืมดีหลาย อืม
เราพูดให้อยู่
เดี๋ยวก่อนอื่นครับ
ครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอ ด้วย
ครับ
เป็นท่านเป็นปปงจังหวัดด้วยครับ แล้วก็ได้มีโอกาสมาเฮ็ด โครงการบ้านของบ้านพอเพียงครับก็เลยได้เข้าทำงานกับท่านแล้วก็เลยได้มีโอกาสแนะนำหาโอกาส แล้วก็ทุกท่านที่อยู่นี่ก็คือ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยทุกคนครับที่ที่ที่มาลงมือทำงานด้วยกันทุกคน
ในปัญหาความยากจนด้านที่อยู่อาศัย ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเพื่อได้เหตุเป็นแผนยุทธศาสตร์แก้ไขปัญหา ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ในพื้นที่ทั้งหมด ห้าพันสามร้อย ห้าพันสามร้อย ได้โดยการสำรวจของสภาองค์กรชุมชน และกองทุนสวัสดิการชุมชนในการขอนะครับ ขอ ขอข้อมูลเพจข้อมูลไปกันแล้วพอใจเนาะดีใจเนาะขอบคุณทางสภาองค์กรชุมชนทั้งท่านกำนันทั้งท่านสจทั้งท่านนายกนะครับ เพราะว่าท่านนายกนี่ก็เป็นภาคีหนึ่งในการที่ให้การขับเคลื่อนนะครับให้ทาง
กด เยี่ยม กดไลค์หน่อยจ้า
ได้ข้างเดียว จ้า
อยู่ร่วมกันทุกคน
มันว่าท่านมีเงินกลับ แต่เราบอกเราว่าชาติรถสนุก หมู่หนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง
อัน
ตอนนั้นลูกเราตายเราบัดนี้เก็บปริญญาเราก็เลยเป้าเฮ็ดขึ้นได้
บ่นิ่งบ่บ่บ่ชัด ก็เลยเฮ็ดดูเหมือนว่าเป็นหลังใหญ่ ที่จริงไม่ใช่ คือนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือบางที คนคน คนที่เป็นกรรมการในคณะกรรมการพิจารณาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูจริงๆเพราะฉะนั้นก็เลยทางสภาองค์กรคนก็จะเป็นเป็นคนที่อธิบายให้เห็นแต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ยังติดค้างอยู่คือเรื่องของสายไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือสายไฟที่มันจะมาทำเรื่องบ้านผู้ยากไร้อะไรอย่างก็เอาชุดนี้มาช่วยเรื่องไฟได้เลยครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือของ ยกโป้ให้หน่อย
กองทุนชุมชนนะครับที่ ช่วยเหลือกันถึงจะไม่มากแต่ว่าก็ด้วยน้ำใจนะครับของกองทุนนะครับของ ทีมงานเอ่อ พี่น้องชาวตำบลโอโลนะครับก็เป็นเงินขวัญถุงให้เนาะครับ ครับหนึ่ง
แต่ว่ามี อย่างเก่าอยู่แล้ว
กดไลค์จ้า
กดไลค์หน่อยนะ
หนึ่งสองสาม รูปบ้านจ้า จ้าหนึ่ง
เททานตรงนี้ก็ต้องเท
ได้แล้วมอบแล้วพอได้พอมาต่อน้ำ ไม่ได้พอมาต่อ
กดไลค์จ้า หนึ่งสองสามรูปบ้านค่ะเห็นไหม
ท่านผู้ใหญ่บ้านทางท่านธรรมาภิบาลจังหวัดนะมาให้กำลังใจเป็นไรพอใจบ่เนี่ยดีใจบ่ เออ
ถ่ายรูปคู่หน่อย รูปบ้านจ้า
ครับทางสภาองค์กรชุมชนตำบลโอโลนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางท่าน ประธานสภาองค์กรชุมชนจังหวัดนะครับที่ได้ จัดสรรงบประมาณนะครับลงมาช่วยตำบลโอโลและที่ขอบคุณมากก็คือทีมงานกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ท่านสมาชิกอบตรวมถึง คณะผู้นำผู้บริหารทุกท่าน ที่ได้ช่วยกัน เก็บข้อมูลส่งนะครับให้ทาง สถาเอ สภาองค์กรชุมชนจังหวัดนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ตรงนี้ ตั้งแต่ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันผู้ช่วยแล้วก็ที่ได้รับงบประมาณมาแล้วก็ประสานเครือข่ายมา ก็ด้วยว่ากับผมเองก็ได้เป็นคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดในตัวแทนของสภาท้องถิ่นร่วมกับท่านพิสิทธิ์ที่ท่านอยู่ตำแหน่ง ธรรมาภิบาลจังหวัดเหมือนกันกับท่านรองประธานท่าน รองประธานธรรมาภิบาลจังหวัดท่านสายันเชิดเข้านะครับร้อยตำรวจตรีสายันเชิดเข้า ก็ได้มีโอกาสได้มา ได้รู้จักว่ามันยังมีโครงการประเภทนี้เกิดขึ้นแล้วก็ได้นำเสนอปัญหาถึงท่านพิสิทธิ์ซึ่งท่านดูแลเรื่องสภาองค์กรชุมชนของจังหวัดชัยภูมิทั้งจังหวัดแล้วก็ท่านได้ให้โอกาสลงมาลองทำดูเมื่อปีที่แล้วเราก็ได้งบประมาณมาห้าหลังปีนี้ก็ได้ส่วนของอบต โอโลก็ได้อีก เจ็ดหลังนะครับที่ทำไปก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ช่วยท่านกำนันทุกบ้านนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกบ้านเพราะว่า งานที่ทำเราไม่มีค่าใช้จ่าย เราใช้กำลังแรงจาก ผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบตผู้ช่วยกำนันทุกท่านที่เป็นผู้นำมาช่วยกันลงมือทำให้มันแล้วเสร็จครับผมเพราะว่า
ของขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดเนี่ยนะจะเป็นกลไกภาคประชาชนที่เป็นตัวกลางในการประสานงานกับพี่น้องสภาองค์กรชุมชนกองทุนสวัสดิการชุมชน เพื่อประสานความร่วมไม้ร่วมมือขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นกับส่วนราชการโดยเฉพาะกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนซึ่งมีงบประมาณหนุนเสริมให้กับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นของกองทุนสวัสดิการชุมชนหรือสภาองค์กรชุมชนฉะนั้นเหลือตัวสภาองค์กรชุมชนซึ่งกระจายตัวอยู่ในทุกตำบลในจังหวัดชัยภูมิหนึ่งร้อยสี่สิบสองสภาองค์กรชุมชนเนี่ย ถ้าหากว่าท่านอยากจะช่วยกันกับ ส่วนราชการช่วย ในการที่จะให้พี่น้องได้พึ่งพาตนเองได้เนี่ยก็ช่วยสำรวจข้อมูลนะครับเพราะว่าเรายังมีเวลาในการที่จะสำรวจข้อมูลโดยเฉพาะเรื่องของโครงการบ้านพอเพียงเนี่ยโดยเกณฑ์มันจะต้องสำรวจล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งปีนะครับเพื่อรวบรวมให้กับขบวนองค์กรชุมชนจังหวัด และก็นำส่งไปยังสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนแล้วก็ยื่นต่อ คณะกรรมาธิการงบประมาณสภาผู้แทนให้ความเห็นชอบงบประมาณเป็นรายปีอย่างของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตอนนี้ก็ ข้อมูลก็นิ่งแล้วนะครับเหลืออย่างเดียวที่จะต้องมาพัฒนาโครงการแล้วก็ในส่วนของที่จะเราจะสำรวจข้อมูลต่อไปก็คือปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ต้องสำรวจภายในปี ในเดือนตุลาคมนี้นะครับต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสนะครับเห็นความทุกข์ความยากของ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งปีเป็นปีงบประมาณในที่ดำเนินการไปเรื่องโครงการบ้านพอเพียงเนี่ยของพื้นที่อำเภอภูเขียวมีได้รับงบประมาณทั้งหมดอยู่ห้าตำบลคือตำบลบ้านแก้งบ้านแก้งนี่ได้เจ็ดครัวเรือนนะครับตำบลหนองตูมได้หกครัวเรือนตำบล โอโล จริงๆแหละได้รับงบประมาณแค่หกหลังแต่เขามาเกลี่ยเป็นเจ็ดหลังในส่วนของบ้านดอนเนี่ยได้เจ็ดหลังแล้วก็ของตำบลกวางโจนนี่ได้ห้าหลังนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่ผู้นำใน สี่ห้าตำบลนี้ให้ความสำคัญเรื่องของการที่จะสำรวจข้อมูลเพื่อเสนอขอรับงบจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่จะให้พี่น้องได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้มีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมแล้วก็รวมถึงเรื่องของการที่จะมาช่วยดูแลเรื่องอื่นโดยมีพี่น้องภาคีกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและส่วนราชการที่จะมาช่วยเรานะครับก็ อยากจะฝากว่าท่านผู้นำทุกท่านนะครับหากสนใจที่อยากจะเสนอโครงการบ้านพอเพียงนี้ก็สามารถสำรวจข้อมูลครัวเรือนที่ผู้มีรายได้น้อยผู้มีรายได้น้อยหมายถึงว่าผู้ที่ไม่สามารถที่จะซ่อมบ้านตัวเองได้นะครับก็มีงบประมาณน้อยเนื่องจากว่าบ้านอาจจะอยู่มานานไม่มีงบประมาณในการซ่อมแซมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรามีทางเลือกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสภาองค์กรชุมชนนะครับซึ่งเป็น กลไกหนึ่งในพื้นที่ที่จะสำรวจข้อมูลแล้วก็ส่งต่อไปยังขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดซึ่งเป็นกลไกกลางในการประสานระหว่างพี่น้องสภาองค์กรชุมชนกับส่วนราชการโดยเฉพาะสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนเนี่ยนะครับมีงบประมาณพอที่จะให้พี่น้องได้ในการซ่อมแซมจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับซึ่งซึ่งเป็นเป็นโครงการหนึ่งของกระทรวงการพัฒนาสังคมที่เป็นแผนที่อยู่พัฒนาที่อยู่อาศัย ยี่สิบ ปีนะครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็เป็นเรื่องที่ดีอยากจะฝากนะครับว่าท่านสำรวจข้อมูลนะครับถ่ายภาพตามที่พวกเราได้ลงมาวันนี้นะครับถ่ายภาพให้ครบ ภาพบ้านทั้งหลังภาพบ้านทั้งหลังมีเจ้าของบ้านและภาพที่ชำรุดพื้นที่ที่ชำรุดที่ต้องการซ่อมแซมนะครับก็ส่งไปนะครับอยากจะให้สำรวจไปให้ครอบคลุมทั้งตำบลนะครับเราจะได้มีโอกาสช่วยเหลือพี่น้องนอกจากงบอื่นที่อาจจะมาจากพมจอบจหรือกาชาดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของสภาองค์กรชุมชนซึ่งมีความอ่อนตัวมากกว่าเรื่องของส่วนราชการนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยไม่มีเป็นที่เป็นของไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินเป็นของตนเองไม่มีทะเบียนบ้านและไม่ได้แยกทะเบียนบ้านก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าเราเป็นภาคประชาชนโดยผ่านสภาองค์กรชุมชนครับผม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ได้รับงบจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนนี่จำนวนทั้งสิ้นก็คือ สามสิบ ตำบลบวกอีกหนึ่งเครือข่ายเมืองก็คือบ้านมั่นคงเมืองนะครับรวมทั้งหมดคือ สองร้อยยี่สิบหก ครัวเรือนนะครับก็ ในพื้นที่ทั้งหมด รวม สามสิบ สามสิบ ตำบลบวกหนึ่งเครือข่ายเมืองเนี่ยก็ถือว่าตอนนี้ก็การทำงานก็ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังมีอีกพื้นที่หลายพื้นที่ที่ยังไม่สามารถทำข้อมูลพวกนี้พวกนี้ได้นะครับเนื่องจากว่ามีข้อจำกัดเรื่องของการทำเอกสารนะครับไม่มีเวลาไปทำงานหรืออาจจะมีภารกิจส่วนตัวมาก นะครับรวมถึงเรื่องของได้รับการ ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่ง เรื่องของการสำรวจมันจำเป็นจะต้องบันทึกเข้าไปในระบบโปรแกรมนะครับหรือถ่ายภาพให้มันชัดเจนครอบคลุมเรื่องของการทำ แบบประเมินราคาหรือ บี โอ คิว ก็ต้องชัดเจนนะครับแบบนี้ครับ
ชัยภูมิมีรถยนต์แล่นผ่าน